จากเรื่องที่เคยดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวในห้องแลบนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว คอมพิวเตอร์ควอนตัมอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกดิจิทัลเคยเจอมาเลยก็ได้ ในการนำเสนอชุดสไลด์นี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าภัยที่ว่านี้มันร้ายแรงแค่ไหน แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไง เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าข้อมูลสำคัญสำคัญของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านธนาคาร ข้อมูลสุขภาพ หรือว่าจะเป็นความลับทางการค้า ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างความมั่นคงของชาติเนี่ยมันถูกปกป้องรักษาไว้ยังไง ในยุคที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดแบบนี้คำถามนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีเกราะป้องกันชั้นดีอยู่นะครับ เราพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าการเข้ารหัสหรือ encryption นี่แหละครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนเรามีกำแพงของป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆ คอยปกป้องข้อมูลของเราอยู่ ไม่ให้ใครที่ไม่มีสิทธิ์เข้ามาได้ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ กำแพงที่เราเคยเชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดกำลังจะถูกทำลายลงอย่างง่ายดายด้วยคอมพิวเตอร์ชนิดใหม่ที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมซึ่งมันมีพลังการคำนวณที่เหนือกว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ เอาละครับในส่วนแรกนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าพายุควอนตัมที่ว่าเนี่ยมันมีความรุนแรงขนาดไหน แล้วมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบความปลอดภัยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ได้ยังไง คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าหัวใจของการเข้ารหัสส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีพื้นฐานมาจากโจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆครับยากชนิดที่ว่าคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีเลยนะกว่าจะแก้ได้ แต่สำหรับคอมพิวเตอร์ควอนตัมแล้วด้วยอัลกอริทึมพิเศษที่ชื่อว่า Shor's algorithm โจทย์ยากๆพวกนี้กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ เขามีการประเมินกันไว้นะว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีคิวบิตมากพอเนี่ยสามารถถอดรหัส RSA 2048 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ถือว่าปลอดภัยมากๆในปัจจุบัน ได้ในเวลาไม่ถึงครึ่งปี โอ้โห นี่มันคือภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ และนี่แหละครับคือส่วนที่น่ากังวลที่สุด เพราะภัยคุกคามที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้รอเราอยู่ในอนาคตนะครับ ไม่เลย มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่าเก็บเกี่ยวตอนนี้ถอดรหัสทีหลัง แนวคิดนี้มันเรียบง่ายแต่ร้ายกาจมากครับเขาเรียกกันว่า harvest now decrypt later พูดง่ายๆก็คือตอนนี้เลยนะ ผู้ไม่หวังดีเนี่ยเขากำลังดักจับ แล้วก็เก็บข้อมูลที่เข้ารหัสของเราเอาไว้ทั้งหมดเลย เก็บมันดื้อๆนี่แหละครับ แม้ว่าตอนนี้จะยังแกะรหัสไม่ได้ก็ตาม แต่เขากำลังรอ รอวันที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมมันมาถึง กระบวนการของมันก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับหนึ่งเลยนะ เขาจะดักเอาข้อมูลตอนที่เรากำลังแลกเปลี่ยนกุญแจเข้ารหัสกัน 2. เขาจะเก็บข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันไว้ 3. ก็คือรอ นั่งรอไปเรื่อยๆ และสุดท้าย พอวันที่เขามีคอมพิวเตอร์ควอนตัมอยู่ในมือเมื่อไหร่ บูม ข้อมูลในอดีตทั้งหมดของเราก็จะถูกเปิดอ่านได้หมดเลย สไลด์นี้จะชี้ให้เห็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการเข้ารหัสแบบอสมมาตร ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เราส่วนใหญ่ใช้ในการแลกเปลี่ยนกุญแจเพื่อเริ่มการสื่อสารกัน มันเหมือนเป็นประตูหน้าบ้านเลยนะ ถ้าประตูนี้พัง ทุกอย่างก็จบ นี่คือจุดที่เปราะบางที่สุดและต้องรีบแก้ไขด่วนๆเลยครับ ส่วนการเข้ารหัสอีกแบบคือแบบสมมาตรอย่าง AES ที่ใช้ปกป้องตัวข้อมูลโดยตรงเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยกว่า แต่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ โอเค พอเราเข้าใจปัญหาแล้วก็มาดูทางออกกันบ้าง ไม่ได้มีแต่เรื่องน่ากลัวอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มมีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยสร้างเกราะป้องกันใหม่ให้กับโลกดิจิทัลของเราแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยหลักๆ เลยก็จะมีอยู่ 2 ทางครับ ทางแรกเรียกว่า post quantum cryptography หรือ PQC อันนี้เป็นเหมือนการอัปเกรดซอฟต์แวร์ครับ เราสร้างสูตรคณิตศาสตร์แบบใหม่ที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน ข้อดีคือมันเอาไปใช้กับระบบเก่าๆของเราได้เลย กับอีกทางหนึ่งก็คือ Quantum Key Distribution หรือ QKD อันนี้จะล้ำหน่อยเพราะมันใช้ฮาร์ดแวร์พิเศษเลย ปลอดภัยมากๆ แต่ก็แพงมาก แล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องระยะทางอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ PQC เลยดูจะเป็นทางออกที่จับต้องได้และน่าจะถูกนำมาใช้ในวงกว้างได้เร็วกว่าครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วองค์กรของเราต้องรีบแค่ไหนล่ะ เรื่องนี้มีกรอบความคิดง่ายๆที่จะช่วยให้เราประเมินความเสี่ยงและความเร่งด่วนของเรื่องนี้ได้ครับ นี่เลยครับ เป็นโมเดลที่เรียกว่า Mosca's Model เป็นสมการง่ายๆเลยนะ x บวก y มากกว่า z ซึ่งมันจะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นมากๆเลยครับ โดยจะพิจารณาจาก 3 ปัจจัยหลักที่แทนด้วยตัวแปร x y และ z ตัวแรกเลยนะครับ x อันนี้คือเวลาที่เราต้องใช้ในการอัปเกรดระบบทั้งหมดของเราให้มันปลอดภัยจากควอนตัม ซึ่งต้องบอกเลยว่ากระบวนการนี้มันไม่ง่ายนะครับ มันซับซ้อนแล้วก็อาจจะใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยก็ได้ ต่อมาคือ y ครับ ซึ่งหมายถึงระยะเวลาที่ข้อมูลของเราต้องถูกเก็บเป็นความลับ ข้อมูลบางอย่างเนี่ย อย่างความลับทางทหาร ข้อมูลทางการแพทย์ มันต้องเป็นความลับไปอีกนานหลายสิบปีเลยนะครับ และตัวสุดท้ายก็คือ C อันนี้ก็คือเวลาที่เราคาดว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มันเก่งพอที่จะทำลายระบบเราได้เนี่ย มันจะถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ เอาละครับ ทีนี้หัวใจของมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเอาเวลาที่ต้องใช้เตรียมตัว x มาบวกกับเวลาที่ข้อมูลต้องเป็นความลับ y แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันดันมากกว่าเวลาที่คาดว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมจะมาถึง z นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรามีปัญหาแล้ว เรามีปัญหาตั้งแต่วันนี้เลย เพราะข้อมูลที่เราสร้างกันวันนี้มันเสี่ยงที่จะถูกถอดรหัสได้ในอนาคตไงครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างตั้งแต่วันนี้เลย โอเค แล้วเราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ ในส่วนนี้เรามีแผนการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่องค์กรต่างๆ สามารถนำไปปรับใช้เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ยุคควอนตัมได้ครับ ก่อนอื่นเลย ดูตัวเลขนี้ก่อนครับ 20 ปี นี่คือเวลาที่บางองค์กรใช้ในการเปลี่ยนมาตรฐานการเข้ารหัสครั้งที่แล้ว จาก DES มาเป็น AES ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคควอนตัมมันซับซ้อนกว่าเดิมเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องใช้มันก็คงไม่น้อยไปกว่านี้แน่ๆครับ เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยขั้นตอนเหล่านี้เลยครับ ตั้งแต่การวางแผน สร้างความตระหนักรู้ให้คนในองค์กรกำหนดไปเลยว่าใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ จากนั้นก็ไปสำรวจดูว่าระบบของเราตอนนี้ใช้อะไรอยู่บ้าง แล้วก็เริ่มประเมินเริ่มทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆได้แล้วครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องคอยติดตามความคืบหน้าอยู่ตลอดเวลา เพราะนี่มันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดที่เล่ามานี้มันไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ ประเด็นที่อยากจะย้ำอีกครั้งนะครับก็คือการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องเกิด เราหยุดมันไม่ได้หรอกครับคำถามเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ เราจะพร้อมรับมือกับมันได้ทันเวลาหรือเปล่า และการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดครับ และสุดท้ายนี้ขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ลองนึกถึงข้อมูลสำคัญสำคัญที่เราสร้างขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องขององค์กร ข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมันยังจำเป็นต้องเป็นความลับอยู่ไหมในอีก 20 ปีข้างหน้า ถ้าคำตอบคือใช่ การเตรียมความพร้อมก็ต้องเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้แล้วล่ะครับ